สวัสดีค่ะกนกพรสังคาปีชา177สวสดเพียนพระปิตายอดเสี็จถีราวหลวงปู่ทวดครั้งที่41วันที่20ทธันวาคม2568ค่ะบันค่ะ นี้เป็นครั้งที่4 1ตรงกับวันที่2 0ธันวาคม2568้ารข้าพเจ้ากนุพลสังฆาปิชาขอเปเี่ยงวาจาสัตยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจริยบูชาแด่องค์พระความปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุลหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งกูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีก่อเทพเวดาเจ้าทั้งหลายโปรโดจงมานุโมทนาในการสวดสัตยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรยัยกูบาอาจารย์และเทพเจ้าทั้งหลาย ดจงบันดาลให้จิตของก้ปพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาทยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสูงอัตราคันฉันตูเทวตาสัตธรรมมุนีราชัตะ สุนันตุสักขโมกทังสักเกกามีจารูเปกิริสิขาลตเตจันตาริเควิมานีทีเปราเตจะคาเมตารุวะขนะคาเนธเคหาวะตุมิหิเกเตภูมาจจยันตุเทวาชาลาทธาวิสเมยักคันทพานาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาราวาจนาสาธูเมสุนันตุธัมมสวนราคารวยัมพัทันตาธัมมสวนราคารวยยัมพัทันตาธัมมสวนราคารวยยัมพัทันตาบทส่วนนมัสการสิทธิคาถานต นาโมตัสสะพระโกโตระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะพระโกโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมทัสสะพระโกโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานาถิเมสารานังอัญงพุทโธเมสารานังว่าลังเอเตนะสัจจะว่าเชนะสวดทิเมโหตุสัพพธานาถิเมสารานังอัญญทมโมเมสารานังว่าลังเอเตนะสัจจะว่าเชนะสวดทิเมโหตุสัพพธานาถิเมสารานังอัญงสังโฆเมสารานังว่าลังเอเตนะสัจจะว่าเชนะสวดทิเมโหตุสัพพธา บทส่วนมหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัตไายะสภปานินางบุเรตวปาละมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตมาเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตูสัมภูปัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายสภปานินางบุเรตวปารมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตมาเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตูสัมภูปัตถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสภปานินางบุเรตวปาลมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตะบงเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตูสัมภูปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัม,มีสุตังเอก,สกาสัมยังภะควาสเกูุวิหารติกับปเปริยวทศมิมหาวนเน้มหาตาพิ่กุสังเคนสะสาธิปัญญามาเตหิพิ่กุสาเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ท้าใสาหโจโลกทาตูหีเทวตาเยปุเยนะสันนิปฏิตาหนติภควันตังทัศนายะภิกุสังคจักอัตโขจตุนนางสุทาวาสก,กายการนางเทวานางเอตทาทโหสิอยังโคภควาสกเกสุงวิหารติกาปิรวัตุสมีม,มหาวเนมหาตาภิกุสังเกนะสัททิงปัญจมาเตหีภิกุสังเตหีสัพเพเหวา ละหันเตหิท่าสหิเจโลกาทาตุหิเทวตาเยปุเยนาสัน,นิปฏิทาโหณติภระขวันตังคัาสนายาพิกุสังกจัญนูน่ามายัมปิเยนะาภคขวาเตนุปสังกเมยามะอุปสังคมิตวะภะกวโตสันติเกปจเจกาคาถาภาเสยยามาติอาตโคตาเทาวตาเสยยาทาปีนามาพภะระวะปุริโสสัมมิชิตังวาพหาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาพาหังสัมมิชยยะเอวะเมวะสุทาวะ เสสุเทเวสุอัตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอาตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตาสูงเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสิมหาสมโยปวัตนสงเทวกายาสมาคตาขัตตมหอิมังธรรมสมยังทกิตาเยวะอปปาราที่จะสังคันติอัตโคอัปาราเทวตาภัควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิ ตาพิกาวสมาตหังสูงจิตตาอัตโนชุกามากังสุสารถิวเนตานิคาอตวาอินทริยานิรัขันติปฏติตาติอัตโกอัปปาาเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอาาสิเชตวาขี่ังเชตวะปริพังอินทขีลังโอหัจเจมเมีชาเตจรัติสุทธาวิมาราจขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโกอัปปาาเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอาาสิเยเกจีพุทธังสระนังคาตาเสนาเตฆามิสันติ อปายะภูมิงปหายะมนุสสังเทหังเทวกายะปริปุเรสันติติอัตโกภควาพิกูออมันเตสิเยปุยเยนะพิกเวททสสุโลกธาตูสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติตถาคตางังทัศนายะพิกุสังคาจยเยปิเตพิกเวอะเฮสุอติธรรมทานังลรหันโตสัมมาสัมพุทาเตสัมปิภะควันตานังเอตปลมายว,วะเทวตาสันนิปฏิตาอะเฮสุงเสยยะาปีมายะหังอิตลิหิ เยปิเตภิกขเวพระวิสันติอนาคตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภควันตานาังเอตัปละมายวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยยะาปิมายะหังเอตละหิอาจิคิามิภิกขวเวเทวกายานางังนามามิกิจิสามิภิกขวเวเทวกายานางังนามามิเทศิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุา,สาทะสาธุสะ สาธุกังมน,นาสิกโลทภาพาสิตสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิกูพระกวาต,ตปัญจันโสสุงส่งพระควาเอตตะทโวจะสีโลกะมรุกะสามิยะถาภูมมาตัสสิตาเยสิตาขีริคัมพลังปะหิตาตาสมาหิตาปุถูสีหาวัสสลีนาโลมะหังสาภิสัมพุนโน โอทาแตมนาสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปจัสเตยตะวะวเนกาปิลวัทเวตตุอามันติยิสทาสาวะเกสสนเนลเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาทพิขโวเตจัตตปามกะลูสุตวะพุทธสัสสานังเตสัมปุตเตสัมปาตุระหูญานังอมนุสานามทัสนังอัปเปเกสตัมมัตะคุสหัสสัง อาทัสตลิงสตังเอเกสาสานังอนมนุสานมัทสุปเปเกนันมัทตะคงที่สาวสภาพุตธะหุงต,ตัดจัสพังอภินญายาวะวิกิตวานะจักคุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาเสานลาเตเทะวะกายาภิกันตาเตวิชานาทะพิขโวเยโวหังกิตยิสามิขิลาหีอนุปปัสโส สัตสหัสสาวายักขาภูมิมากราปิลวัตถวาอิทิมันโตชุติมันโตว,ว,านาวันนวันโตยะสาสีนโมทามานาอี่กาโมพี่กุนะสมิติวานางชัสหัสสาเหมมาวตายักขานันนแต่วัดนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,ว,านาวันนวันโตยะสาสีนโมทามานาอี่กาโมพี่กุนะสมิติวานาง สาตาคิลาสิสหัสายยักขานันตวะวณิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสันสีโนโมทามนาพี่แกมูพี่ขุนนางสมิตริงว่านางอิเจเตโสลักษสหัสายยักขานันตวะวณิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสันสีโนโมทามนาพี่แกมูพี่ขุนนางสมิตริงว่านางเวสามิตาปัจจสตายักขานันตวะวณิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสันสีโนโมทามนาอภิแกมูพี่ขุนนางสมิตริงว่านาง กุมพีโลราชาคะหิโกเวปุรัสสานิเวสันังพิญโยนาสัตตสหัสสังยะขานังไปยิโรปาสติกุมพีโลราชาคะหิโกโสปาคาสมิติิงวันนางปุริมาจากทีสังราชาทัตตะรัทโประสาษาสติคันทพานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสบุตตาปิตาสัพพาวอินทานามาหะพลาอิณีทีมันโตชุติมันโตว่านาวันโตยาสังสีโนโมทามาณะภิกาวุ้งปิคุณาสมิติิงวันนางท้าขีนัจจะกที่สังราชาวิรุฬหโหตประสาษาสติกุมพันธันนาง อธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะาโออินทนานามาหาปะลาอีที่มันโตชุติมันโตว่านัาวันโตยาสังสีโนโมทามานะพี่แกมุกพีขุนะสมิติงว่านางปัจฉิมมาจากที่สังราชาวิรุปโขภาษาสติราคานางอธทิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะาโออินทนานามาหาปะลาอีที่มันโตชุติมันโตว่านัวันโตยาสังสีโนโมทามานะอภิแกมุกพีขุนะสมิติงว่านาง อุตตราจักที่สังราชากุเวโรตปภาษาสติยากขานางอธิปต,ติมหาราชายาสังสีโสปุตตาปิตัสสภพระหาอินทานามามหาปลระอิทิมมันโตชุติมันโตวันหน้าวนันโตยาสังสีโตโมทมามนาพี่กาโมพิกุนาสมิติงว่านางปุริมาที่สังทตัทตตลัทโธทักขีเนาวิรุฬหโกปัชิเมนาวิรูปกโกกุเวโรอุตตรังที่สังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจัตุโรท,ที่สังท,ทัละมานาทัาสูงวา่าเนกาปิละวัตเวเตสัมมายาวิโนทัสอะโควัจนิส นิกาสัถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูตโสสหาจันทนการมเสรโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเสนโจะคันทัพโพนโรราชาชโนสะโโปอาคุปจจสิโขเจวติมพรรู สุริยวัชสาเอเตจเนียจราชานนคันทปาสหาราชุพิโมทมานาอภิกามุพิขุนาสมิติว่านางอัฐาคูนาภาษานาคาเวสาราสหัตตชกากรมพลัสสัตลาอาคูปายาคาสหายติพิยามุนะทัดตัดลัาจะอาคูนากายสังสิโนเอลวโนมหานาโคโสภปาคัสสมิติว่านางเยนาคาลาเชสหัสาหารติทิพาทิชาปักีวิสุทธจักคูเวหายาสเตวะนมชปตาจิตตลา สุปนาอิติเตสนามังอภัยยันตธานาคาราชานามาสีสุปนาโตเขมะมกาสีพุทโธสันนะหาหิ วาจาหิอุปวะหยันดานาคะสุปนาสรณมังังสุพุทธังชิตาวชิลหัตเถนะสมุทังอสุลาสิตาพาตโลวาสวะเสรษอิที่มันโตยะสังสีโนกาลกัญชามหาพิสมะอสุราธานเวคัสสาวเวปจิตติสุจิตเจจปะหาราโทนมุติสหัสตัจะพระลิงปุตตานังสัพเพเวโรจนามะสันนาหิตวะพระลิงเสนางราหูพัทธมุปะขมุสมโยธานิพันธันเตพิกุนาสมิตติวนา อาโปจะเทวาปัวีจเตโชวายโยตคา้ะมุว่าลุนาวาลุนาเทวาโสโมจะกยะสัสสาสหเมตตากาลุนากายิกาอาคูเทวายะสันสีโนทัเสเตทศทากายาสเพนานันตวะนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสันสีโนโมทามนาพิกามุพิกุณาสมิติมวะนังเวทูจะเทวาสาาริจะสสมาจเตทุเวยามาจันทันสูปนิสาเทวาจันทมะคูปุระกิตา สุริยะสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุระกิตานักขัตานิปุระกิตาวาอาคูมันทวราหากะวาสุนางวาส,าวสโวเสถโธสักโกปาค้าปูรินทัโททเสเตทัสากายะสเพนานันตวนันิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันานาว,านวาันโตยะสังสีโนมมทามนาพิการมุภิคุณาสัมมิติงว่านาอาทาคูสหภูเทวา ชาลมามคิสิการิวะอริทกาจาโรชาจะอมมาบุพานิภาสีนวาดุนนาสหธรรมะาเจตุตาจะอเนชากาสุระยะรุจิลาอาคูอาคูวาสาววเนสิโนท่าเสเตเททศทากายาสาเพนานาน,านันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะส,สันสีนมุทมามนาพิกามุพิขุนาสมิติงวานัง สมานามหาสมานามนุษสา,ามนุษสุตมาคิดทาปตุสิกาอาคูอาคูาคมโนปตุสิกาถา,าคูอรยโยเทวาเยจโรฮิตวัสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูทคาเทวายยสังสิโนทัสเสตทัศสธากายาสเพนานันตแต่วันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตวนาวันโตเยสังสิโนมุทัมนาอภิการมุพิคุณาสัมมิติวานาสุกกากลุมหาลุ อรุณาอากูเวขณาสาสหาโอทาตะคยหาปโมคาอากูเทววิจักขณาสัธามันตาหาลักขชามิสกาจาย,ยสังสีนโนทนายังอาคาปชนโยโยทิสะอภิวัติทัศเสตทัศตากายาสเพนานันตวานินโนอ,อิทิมนโตชุติมันโต,ว,นตว,วานาวันตยสังสีนโนทามาอภิการมพิกุนาสัมพิติงว่านาขเขมิยาตุสิตายามัคตกากจายสังสีนโนสัมพิทกรรมาลเัเศรษาโชตินามาจ,จะอาสวานิมณรติโนอา อากูอัฏฐาคูปรณิมิตาทัศเสตถสทากายาสเพนนานันตวานิโนอีที่มันโตชุติมันโตว่านาวันโตยะสังสีนุโมทามาาัมนาอภิการมุพิกุนาสันนิติวะนาสัทเทเตเทวานิกายาสเพนนานันตวานิโนนามันนวเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทิสาสหปวุทธชาติมาขีลังโอคตินนัมนาสวังทักเขโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรามม์ สุพรมมาปรมัตโตจัปปุตตาอิทิมะโตสหสันนางกุมารโรติโสจัสรปาคัสมิติวะนังสหัสพัมมโรกานังมหาพรามาพิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสังสิโสทัเศรษาอิสราอาคูปเจกวสวัตติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสัพเพียพิกันเตสินเทเทเวสพรามาเกมมรัสนณอภิกามิปสสกกันนะหัสัมมันที่ยังเอทะคันนาทพันทธาราเคนะ พันธมันทูสมันตาปริวารทามาโวมุจิทาโกจินาอิติตัตถามหาเสโนกันนาหาเสนาอัปเปสัยยปานินนตระมาหัจจะสารังกตะวานาเพละวะงยธาบวุสโกเมโกทนายันโตสวิชุโกตถาโสปตุทาวติสังกุตโตอัสยังวเสตจจจสัพพังอภิญญายะววิขิตวานะจักผุมาตตอมันตยิสัทธาสาวเกศาเสนลเตมารเสนาพิกันตาเตวิชานาทัก พี่ขาววเตจะอาจะมากกวรงสุดตวาพุทธศัสาสนาวีตลาเคหิปการมูเนสัมโลมัมปิอิชยุงสเปวิชิตาขัดสังคามาพยาตีตายะสังสีโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชนเนสุตตาติบทสวดจุลละชัยยปาละกอนนาโมเมพุทธเตชะสารัตนาตายะรรมิกาเตชะประสิทธิประสีเทวา นาลายะปะัลละเมสุราสิทธิพรมาจินทาจะจตุโรกาคัมพีลักขากาสมุทาภูตุงคังคาจัสพัมะชัยยะประสิทธิพวันตุเตชัยยะชัยยะทาร่นิทรณนีอุทธทอุทธทธีหน้าที่หน้าทีชัยยะชัยยะคะคะขนละตนลานิสัยนิไลสา,ายเสนนาะเมน เมลุราชพลนรชีชัยยาชัยยาคัมพีรสโดพีนาเคนทนาคีปีศาจจพูตากาลีชัยยาชัยยาทุนนิมิตาโรคีชัยยาชัยยาสิงคีสุธาธานมุคชาชัยยาชัยยาวลุนนามุคสาตราชัยยาชัยยาจำปาที่นาคากุลคันโตชัยยาชัยยา คชะคนหน้าตุลงสุขาราผู้ชงสียงหาพยักฆาทีปะชัยยาชัยยาว่าลุนในมุคยาตาชิตะชิตะเสนานาเลปุณะสุดที่นรดีชัยยาชัยยาสุขาสุขาชีวิชัยยาชัยยาทอรณนีตะเลสธาสุชัยยาชัยยาชัยยาทอะ ทารนีสานตินสัทธาชัยยาชัยยามังกลาลัตยาภวะเเคชัยยาชัยยาวาลุนายาเคชัยยาชัยยาลักขเสสุราผู้ชาตชาชัยยาชัยยาธรรมเทศนาชัยยาชัยยาราชาธิราชาชัยชัยยาชัยยาปัทวิงสัพพังชัยยาชัยยาอรหันตตาปเจกับพุทธสาวังชัยยาชัยยามาเหสุโรหะโรหะเรนเทวาชัยยาชัยยาพระมา สุรโคชัยยาชัยยานาโควิุลหะโควิลปโคจันทิมารวิอินโทจาเวนเตโยจักกุเวโรวารุโนปิจักอคิวาโยจักปาชุนโหคุมาโรทัตตาลทัโกอัฏฐาลสะมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโย สิโนสาวกกาส,สภาชัยยะราโมพวันตุเตชัยยะธรรมโมจะสังโฆจัทสตาโรจะชัยยะกลงเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยชยะโสถีพวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังค่าลัง ชโยปิพุทธสัตสิริมาตัวยังมาลสัจปาปิมาตัวปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยยะตถาพรหมมขณามเหสิโนชโยปิพุทธสัตสิริมาตัวยังมารสัจปาปิมาตัวปราชโยุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยยะตถาอินทขณาไมเหสิโนชโยปิพุทธสัตสิริมาตัวยังมาลสัจปาปิมาตัวปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยยะตถา เทวคนาไมหิสีโนชัยโยปิพุทธสัจสิริมะโตอายังมาลสัจจปาปิมาโตปาราชัยโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนักคณาไมหิสีโนชัยโยปิพุทธสัจสิริมะโตอายังมาลสัจจปาปิมาโตปาราชัยโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถานาคคณาไมหิสีโนชัยโยปิพุทธสัจสิริมะโตอายังมาลสัจจปาปิมาโตปาราชัยโยอุโค โคส,สยามโพธิมันเตปโมทิตาชยยตถาสัพรม,มะคนามมเหสีโนเชียนตัวโพธิยามมเรสักนยางนันที่วัฒโนเอวังต่จะจวังวิเชยโยโหยิชยสุชมังคาเร อะปาลาชิตปัลลังเกสีเสปะทวิโขคาเลียพิเศเกสัพัพุทธานังอะขับปัตโตปโมทติสุนักขันตังสุมังคละสุปภาตังสุติตังสุขโนสุมุขโตจัตส hm ุยิถังพรัมมะจาริสุปัตถกินังจายกรรมังวาจากรรมังปัตถกินังปัตถกินังมโนกรรมังปณิเทเตปัตถกินางปัตถกินางนิกตวานนละพันตเทปัตถกินี เตอัทธรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาเสนอโลคาสุขิตาโหทัสหาสัพเพหิยาตตภิสุนันโตโพตโตเยเทวะสมิงฐานเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาหนตุสีตาหนุตุสัพพธาลขันตุสัพพสตานังลขันตุชินะสาสานังยากาจิปัฒนาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรัฐายุตากาเลปวัสสันตุปวัต เาว่าสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโลคาจุป,ปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพธากายาสุขขังจิตตสุขขังอ拉หันตุยะถาระหังบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมัย,ยังพักขวาสาวัทยังวิหารติเชตวะเนอนากรบินที่กัสะอาราเบตตะโคพควาพิกูอามันเตยิอามันเตสีพิเกาวติ พระทันเตติเตภิกขุภควาโตปัญจัโสสุงภคาวาเอตทัโวจัอุปาทาวาภิกขวเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตะสเพสังขารานิจจติตางตถาคตอภิสัมพุชติอภิสเมนติอภิ อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัทะเปติวิวัลติวิพาชติอุตตานิกโลติสเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมัติตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุกขติตังตถาคตวอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติอจิคติเทเสติปัญทะเป ปัญญาเปติปัทเปติวิวาลติวิภาชาติอุตตานิกโลติสเพสังขาราทุขาติอุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานะทิตา,าวะาสาธาุธรรมะทิตตาธรรมนิยมามตะสเพธม,มาอนันตาติต,ตังตถาคตุอภิสัพพุชติอภิสัมเติอภิสัพพุชิตวะอภิสัมเตวะอจิคติเทเสติปัญญาเปติ ปัทเปติวิวาลติวิภาชติอุตตานิกโลติสัพเพธ,ธรรมาอนันตาติอิธมะโวจัพภะควาอัตมนาเตพิกูกระกวัโตภาสีตาอภินันทุนติบทสวดพันเทกะลัตตาคาถาแปล อติตังนานวาขเมยยะนําปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัตีตํมปะหีนันตังอัปปัตันจะอนาคตังสิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปจ,จุปันนันจะโยทำรรมังตถะตถาวิปัสติอสังหีลังอสังกบปปังตังวินทามนนพารุไหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่ยอแงานค้อนแขนเขาควรพ่อพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจจะมาแตปังโกชัญญามาะนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังฆัลเตนะมหาเสนีนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวามวิหาริมาตาปิงอโหระอโหระตมัตันทิตังตังเวพันเทกะรัตโตติสันโตอจิคเ,เตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียนอยู่เช่นนั้นไม่เกยดคานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็แน่ชม บทสวดธรรมะสังเวคปัจจเวคนะแปลสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรุปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่จิตตายไปสัพเพธรรมะอนันตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขัร และมีใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไ,ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณงความตายเป็นของยั่งยืนอาวสังมายามริตัพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มมรณะ,ะนะปะริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตต่างมีอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงเมรังเมนิยะตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตะควรที่จะสังเวทอายังกายโยอจีรังสังขารนี้ไม่ได้ตั้งอยู่ในอเปตาวิญญาโนขั้นปัสจักวิญญาณฉุนโทอันเก่าทิ้งเสียแล้วอธิเสสติปัทวิงจะนอนทับซึ่งแผ่นดินกะลิงขลังอิวะนิรันถัง ประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนหาประโยชน์ไม่ได้อันนี้จาวัตสังขาลาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวายะธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตะวานิรุตชันติขันเกิดขึ้นแลว้วย่อมดับไปเตสังวูป,ปสโมสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัเพสัตตามลันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาริสุ มาิงสุจากมาริสาเลจะตายแล้วและกําลังจะตายแต่เทวหังมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทีเมเอทางสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตาย,ยังกิจจิยังกิจจิกุสลังกรมมังสัพเพหิพาเตหิ กตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงฐานเนอธิคตาทีกายุกาสัทาหนตุสุกิตาหนตุทุกขาปมุตจันตุมาตาปิตาสุกิตาหนตุทุกขาปมุตจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาหนตุทุกขาปมุตจันตุสัพเพอยาติกาสุกิตาหนตุทุกขาปมุตจันตุสัพเพปิสาสัพเพยาขาสัพเพเปตาสุกิตาหนตุทุกขาปมุตจันตุสัพเพ อาจาริยุปัชชายะสุกิตาหนตุทุกขาประมุดจันตุสัพเพนักตาสุกิตาหนตุทุกขาประมุดจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหนตุทุกขาประมุดจันตุสัพเพสามารถตินังสมิชนตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตวุาคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตวุาคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตวุาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารลวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลแต่หิงแต่หิงต,า,งตาธรรมธาเนนะพวันตุปุชิตาโสถิงกโลนเตทาวิหารมันทะเลเทลาจามัชานาวากาจพิกาวสารามิกาทานาปฏิอุปาสาการ ขามาจะเทสานิฆมาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุกิตาพระวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจอันทัสัมภวาสังเสทชาตาอัถวะปปาติกานิยญานิกลงธรรมวะวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสากาลนตุสังขยังทาตุจีลังสตังธรรมโมธรรมัทธาจะปุคลาสังโคโหตุสมัครโควาทายะจะหิจายะจะอัมเหระคตุสันธรรมโมสัเพปิธรรมจาริโนสุทิงสัมปาบุนยามะ ธรรมีอริยประเวทิเตปสัสสนาหนตุสพัพเพปิปานิโนหพุทธศาสเสนธรรมมาทาลังประเวชันโตกาเลเทวปวสตุวุทธิภาวายะสัตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจาัตระจังนิจจังรักขันติปุตตกังเอวังธรรมเมนาราชาโนประชังรักขันตูสภะทาเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุขัปัตตาจจนิทุกขาพยาปตตาจจนิพยาโสกปตตาจจนิโสกหโตุสเพเทปานิโนเอตาวตาจามหิสัมปตังปุญญสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสัมภัสสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัตทายาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหนตุคันฉันตุเทวตาคตาสุมังคละคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะสดีโหตุนิรันตรังโหตูสพังสมังขลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสดีโหตุนิรันตรังโหตูสัพังสมังขลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังขานุภาเวนะสดีโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปราปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพเพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพเพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพเพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพเพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพเพพพุทธาาาปปปรตตะะกนนััััจยงงลอหโซ ักขังพันธามีสัพพโสสัเพพุทธาปราปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามีสัพพโสสัเพพุทธาปราปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามีสัพพโสสัเพพุทธาปราปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามีสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศนแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลจงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคลคาาปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยา,ยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลยขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกันลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุก,การในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาท พอน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างที่สสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเธอ